เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่
เรือปาโตบูธ
เย้ เรียกว่าอะไรวิวหลักล้าน
อยู่หลักล้าน
โอ้ยจะบอกว่าอากาศดีมาก
ดีแค่ไหนไปดูกันเลย
ล่องเรือชมมหานครปารีสเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำแซนค่ะ กำลังล่องเรือมาโตรุสค่ะ อยู่ที่ปารีส
สองฝั่งของแม่น้ำแซนเป็นโบราณสถานและอาคารที่เก่าแก่ สร้างด้วยศิลปะแบบเรเนซองส์ นั่งเรือทั้งหมด 2 ชั่วโมงชมวิวหอไอเฟล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของนครปารีส
เรียกว่าอะไรวิวหลักล้าน
อยู่หลักล้าน
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาล่องเรือชมแม่น้ำแซนนะคะ ก็เข้าไปที่เพจของเรือปาโตมุสได้ค่ะ ขึ้นเรือง่ายมากค่ะ มาขึ้นเรือตรงข้ามกับหอไอเฟลได้เลยนะคะ มันจะมีท่าให้ขึ้นเรืออยู่ค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ ใครที่มาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ จะได้ชมวิวสวยๆ ชมความงามของเมืองปารีสค่ะ
หอไอเฟล
เย้สวยมาก